ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ FC ของกระผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ 2563 นะครับวันนี้เราก็มาพบปะกันเช่นเคยนะครับเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฮานอยธรรมดาและฮานอย VIP นะครับซึ่งการวิเคราะห์เจาะลึกจะมีตัวไหนบ้างจะเป็นยังไงนะครับมารับชมกันนะครับช่วงนี้นะครับอากาศนะครับเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับทั้งฝนทั้งร้อนทั้งหนาวนะครับในวันเดียวกันก็ขอให้ FC ของผมทุกคนนะครับดูแลสุขภาพนะครับให้ดีนะครับดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันผมไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับสำหรับฮานอยธรรมดาในวันนี้นะครับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับออกมานะครับตัวเด่นชัดที่สุดนะครับในวันนี้ตามสูตรนะครับสูตรของฮานอยมีเยอะแยะมากมายนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับหลายสูตรนะครับนี่เป็นเพียงการคัดสูตรที่ดีที่สุดนะครับคือ เด่นชัดที่สุดของฮานอยวันนี้คือ4นะครับ ตัวรองคือ5นะครับตัวเด่นคือ4ตัวรองคือ5นะครับจับคู่เน้น2ตัวนะครับเน้นๆให้คือ4 5นะครับส่วนชุด3ตัวคือ3 4 5นะครับเป็นเลขเรียงนะครับสวยงามมากนะครับบางคนอาจจะมองผิวเผินว่าการที่เลขเรียงมันไม่ออกมันไม่สามารถที่จะออกได้นะครับฮานอยธรรมดาเคยมาแล้วนะครับเคยออกนะครับเลขเรียงมาแล้ว นะครับนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์นะครับให้วิเคราะห์ตามผมไป นะครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นการจับสูตรนะครับ2ตัวนะครับการจับสูตร2ตัวซึ่งวิเคราะห์เจาะลึกเบ็ดเสร็จออกมาแล้วจับชุดให้นะครับ FC ทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นการจับชุดนะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฮานอยธรรมดาในวันนี้นะครับการจับชุดนะครับ2ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหลักนะครับหลัก4นะครับหรือรอง5นะครับผมจับชุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ นะครับจับชุดเน้นๆให้นะครับอีก3ชุดสำหรับตัวหลักนะครับส่วนตัวรอง5นะครับก็มีอีก3ชุดนะครับเป็นการจับชุดให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับชุดแรกนะครับ41นะครับชุดที่2 43นะครับชุดที่3 49นะครับชุดต่อไปนะครับชุดรองคือ51 53 59 นะครับนี่เป็นการจับชุดให้เรียบร้อยแล้วสำหรับฮานอยธรรมดานะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมจะแนะนำให้นะครับสำหรับนะครับใครที่นะครับยังไม่รู้นะครับใครที่ชื่นชอบวิ่งลูดบนล่างก็สามารถนำ4ไปพิจารณาได้เลยนะครับส่วนใครชอบหลัก4เน้น4อย่างเดียวก็ 4 5 4 1 4 3 4 9นะครับแค่นี้พอนะครับส่วนใครนะครับเน้นชัวร์ไว้ก่อน นะครับก็สามารถนำไปพิจารณาทุกชุดก็ได้ นะครับนี่เป็นเพียงเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการแนะนำนะครับส่วนใครที่จะไปนะครับพิจารณาแค่ตัวเน้นอย่างเดียวนะครับโอกาสน้อยมากนะครับต้องมีชุดนะครับ ผสมด้วยนะครับอย่างน้อยนะครับชุดหลักหรือชุดรองทั้ง2ชุดก็ได้นะครับโอกาสท่านก็จะมีสูงขึ้นนะครับส่วน3ตัวสำหรับฮานอยธรรมดาในวันนี้ นะครับวิเคราะห์เจาะลึกออกมาเรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วจับคู่นะครับโดย FC ของกระผมที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมไม่ต้องไปจับคู่จับชุดให้ยุ่งยากนะครับฮานอยธรรมดานะครับแตก3ตัวตรงๆมาแล้วนะครับวันนี้นะครับหวังว่าจะแตก3ตัวนะครับเพราะไม่ได้แตก3ตัวมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้จับชุด3ตัวให้1 3 4 1 3 5 1 3 9 1 4 5 1 4 9แล้วก็159นะครับสำหรับฮานอยธรรมดา นะครับนี่คือฮานอยธรรมดานะครับประจำวันที่17พฤศจิกายน 2563 ใครชื่นชอบตัวไหนรักตัวไหนฟันเน้นๆจับคู่ชุด2ตัว3ตัวติดไว้สักเล็กน้อยพอได้ลุ้นนะครับนี่เป็นการแนะนำนี่เป็นการวิเคราะห์เจาะลึกสำหรับฮานอยธรรมดาในวันนี้นะครับส่วนต่อไป นะครับฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP ประจำวันที่17นะครับประจำวันที่17พฤศจิกายน 2563นะครับเป็นการวิเคราะห์ฮานอย VIP ผมจะเน้นเป็นประจำในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับสำหรับฮานอย VIP ในวันนี้นะครับตัวเด่นชัดที่สุดตามสูตรนะครับคำนวณแล้วหลายๆสูตรนะครับวิเคราะห์ออกมานะครับคือ2เป็นตัวฟันที่เด่นชัดที่สุดนะครับตัวรองสำหรับฮานอย VIP ในวันนี้คือ3นะครับตัวเด่นคือ2ชัดที่สุดนะครับตัวรองคือ3นะครับส่วนในการจับคู่2ตัวเน้นๆให้คือ2 3นะครับส่วนชุด3ตัวนะครับ5 2 3นะครับสำหรับฮานอย VIP เป็นฮานอย VIP ที่ผมเน้นนะครับในทุกๆวันนะครับจะเน้นในทุกๆวันนะครับฝาก พิจารณานะครับสำหรับฮานอย VIP นะครับส่วนต่อไป นะครับจับชุด2ตัวนะครับจับชุด2ตัวก็จะมีชุดหลักคือ2เป็นหลักนะครับแล้วก็ชุดรองคือ3นะครับชุด2ตัวตัวหลักที่ผมจับชุดให้แล้วเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกเบ็ดเสร็จตัวที่ดีที่สุดตัวที่เด่นที่สุดนะครับคือ25 28 29นะครับส่วนตัวรอง นะครับคือ 35 38 39 นี่คือชุดที่ดีที่สุดของฮานอย ViP หลายๆ สูตรนะครับที่คัดออกมานะครับใครชอบ 2 วิ่งลูดบนล่างได้เลย ใครชอบหลัก 2 จับคู่ชุดก็ 2 3 2 5 2 8 2 9 ได้เลย ใครเน้นชัวร์ก็ทั้งหมดนี้ก็ได้นะครับ ส่วน 3 ตัวก็เน้นก็ติดไว้สักเล็กน้อยนะครับ ส่วนต่อไปชุด 3 ตัวสำหรับฮานอย ViP นะครับวิเคราะห์เจาะลึกออกมาแล้วเช่นกันนะครับไม่ต้อง ไปคำนวณให้วุ่นวายให้ยุ่งยาก เพราะว่าฮานอยนั้นมีสูตรเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วน 3 ตัวคือ 238 239 258 259 นะครับแล้วก็ 289 แล้วก็ 358 นะครับสำหรับฮานอย ViP นะครับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับในวันนี้เป็นฮานอยที่ผมเน้นเป็นกรณีพิเศษนะครับในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับนี่คือการวิเคราะห์เจาะลึกไม่ว่าจะเป็นฮานอย ViP ใครชื่นชอบตัวไหนรักตัวไหนก็สามารถนำไปพิจารณาได้นะครับนี่คือฮานอย ViP ประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 นะครับส่วนนี่คือฮานอยธรรมดานะครับประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 ชื่นชอบรักตัวไหนนะครับก็สามารถนำไปพิจารณาได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานนะครับขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำรวยเงินทองขอให้ทุกคนโชคดีครับขอบคุณมากครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ